กรอบ กลิ่นวานิลา มักความกรอบจ้ะ หอมชีสจ้ะ แบบรสชีสเข้มๆอะจ้ะ เข้มแบบกลมกล่อมละมุนน่ะ กินอีกก่อน สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่อง MeYada_pagin เนี่ยเนาะจ้า วันนี้สิพามากินขนมจ้า ขนม Wafer Roll Wafer Roll อันแรกเป็นโอรีโอรสวานิลา นี่ใส่วานิลา กล่องละ 20 บาท แต่ได้มาในราคาโปรโมชั่น 1 แถม 1 เด้อจ้า เดี๋ยวบอกเทื่อเดียวแล้วจึงกินเทื่อเดียวเนาะ อีกอันหนึ่งเป็นของยี่ห้อลิสบ่ จักอ่านถูกอ่านผิด แต่เป็นไส้ชีสจ้า อ้าว อันต่อไปเป็นโอรีโอใส่ช็อกโกแลต นี่ โอเค กล่องน่าฮักตะมุตะมิ มาชิมทีละอันเนาะจ้า มากิน Wafer Roll รสไส้วานิลาก่อน อุ๊ย ข้างในมีห่อย่อยให้จ้ะ ข้างในมีห่อย่อยให้แบบ เท่าไหร่อะ สามห่อ อุ๊ย น่ารักอะ เนาะ กินบ่เบิดก็แบบแบ่งกินได้ ขนมเด็กน้อย ผู้ใหญ่ก็อยากกินเด้จ้ะ แม่นบ่ <laughs> ผู้ใหญ่ก็มักกินขนมเด้จ้ะ อุ๊ย หอมอะ นี่ ข้างในก็สามชิ้น ขออนุญาตชิมสีละอันเลยจ้ะ เพราะว่าสิได้กินหลากหลาย แต่อันนี้แบบว่า ดึงออกมาให้เบิ่งซื่อๆว่าในห่อมีแบบสามสี กรอบ กลิ่นวานิลา มักความกรอบจ้ะ กรอบเพิ่น ไส้ครีม ต่อไปกล่องกลางสีแดงเนาะจ้า แต่นี่เพิ่นเขียนว่าริช ใส่ชีสด้วยจ้า ในกล่องมีสามห่อเหมือนกันจ้า แพ็กเกจน่าฮัก ค่อยๆแกะ อุ๊ย กลิ่นชีสจ้ะ อุ๊ย แตกอะ หักในซอง หอมชีสจ้ะ แบบรสชีสเข้มๆอะจ้ะ กรอบแล้วก็เค็มชีสอะ เค็มแบบกลมกล่อมละมุนอะ กินอีกก่อน สายชีสก็อาจสิมักจ้ะ สายชีส รสชีสก็สิออกเค็มนะเนาะจ้ะ เดี๋ยว อย่ามันเหี่ย ภาษากลางถ้าหล่นกลัวมันหล่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ภาษาอีสานจะว่า อุ๊ย ย่านมันเหี่ย ก็อยากแบ่งปันภาษาเนาะจ้ะ <laughs> เลยเว้าสองภาษา อยากอนุรักษ์วัฒนธรรมภาษาบ้านเกิดเมืองนอนเฮาเนาะจ้ะ แบบ อุ๊ย รสต่อไปเป็นช็อกโกแลต <coughs> ช็อกโกแลต ในห่อมีสามแพ็กเกจคือกันจ้ะ Wafer Roll ช็อกโกแลต อู้ <laughs> มันมีสามแท่งในซองจ้ะ เดี๋ยวกินแล้วก่อนสิรีวิวให้ฟัง จากที่กินมาแล้วเนาะจ้ะ ช่อง MeYada pagin มักใส่ช็อกโกแลตจ้า แต่คะแนนความกรอบนี่ให้แบบว่าสมมุติเต็ม 10 ให้ 10 เลยจ้ะ กรอบอะ เหมือนแบบกรอบสดใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ชอบไส้ช็อกโกแลตน่ะ เดี๋ยวสิฉีกให้เบิ่งนะจ๊ะว่าเอามารวมกันแล้วมันสิเป็นจั่งใด มันก็มีแตกเนาะจ้ะ ใส่ช็อกโกแลต นี่ไส้ครีม เดี๋ยวอัดคลิปแล้วก็เดี๋ยวไปเอิ้นลูกๆ มากินจ้ะ <laughs> ลูกกับสามีกินต่อ แบ่งกันกิน แชร์ให้เพื่อนๆ เบิ่งแล้วก็ ครอบครัวเราก็กินต่ออีก นี่มันก็มีแบบแตกเนาะจ้ะ นี่ เป็นแท่งแบบนี้จ้ะ ว้าย นี่จ้า ลองไปหามาซิมเบิ่งกันนะจ้ะ สามรส บางคนอาจสิแบบว่าคอชีสแล้วมักใส่ชีสก็ได้ หรือว่ากลิ่นวานิลาอิหยังแบบนี้นะจ้ะ แบบว่าความมักเฮามันบ่คือกันน่ะเนาะ แล้วแต่ความมักไผความมักมัน เอาละจ้า เอาเป็นว่าขนมอะแซ่บเนาะ ช่อง MeYada pagin ก็เลยมาบอกต่อ ไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปในต่อไปแหน่เด้อจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าว่าสิพาไปกินหยังอีก ขอพระเจ้าอวยพรเด้อจ้าเพื่อนๆ บ๊ายบาย